ยาสามีกัน แม้รู้สึกว่าเขานอกใจ มันก็ยังหย่ากันไม่ได้ เพราะว่าเรารักเขาเกินไปอย่างนี้ เรื่องยึดมั่นถือมั่น สังขารทั้งหลายก็เหมือนกัน มันยึดมั่นถือมั่นมากเกินไป จนแม้จะรู้สึกได้บ้างว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันก็ปล่อยวางไม่ได้มันหย่ากันไม่ได้ เพราะความยึดมั่นมันมากเกินไป นี่จิตใจของคนในระดับโลกโลกมันเป็นอย่างนี้ มันยึดมั่นจนเคยชิน อยู่ในโลก เลยไม่ต้องรู้เรื่องพ้นโลกหรือเหนือโลก แต่มาก็บอกว่าระวังให้ดีๆคอยจ้องให้ดีๆโอกาสมันอาจจะมีที่เราจะมีจิตใจว่างไปสักแวบหนึ่ง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกไหนๆได้ชิมรสของความอยู่เหนือโลกบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไปนั่งไปเดินไปยืนไปนอนอยู่ในที่ที่สงบสงัดตามธรรมชาติ เช่นที่อย่างนี้หรือบนภูเขาหรือริมทะเล ที่ไหนก็ได้แต่อย่าไปมั่วสุมอย่าไปมั่วสุมเรื่องกามารมณ์เรื่อง สนุกสนานเกียรติยศชื่อเสียงอะไรกับเขา ไปอยู่ในสภาพที่ทำให้จิตใจมันเกลี้ยง ให้จิตใจมันอิสระให้จิตใจมันสงบ แล้วก็จะได้ชิม รส ของโลกุตระ คือจิตใจที่มันเผอิญขึ้นไปอยู่เหนือโลกได้บ้าง ในบางลักษณะในบางระดับ แต่ว่าคนเกลียดวัดคงไม่ชอบ ไม่ชอบให้จิตใจเกลี้ยงไม่ชอบให้จิตใจอิสระไม่ชอบให้จิตใจว่าง เขาว่ามันไม่มีรสไม่มีชาติ เขาก็จะไปหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องกามารมณ์ทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงอะไรไปตามเรื่องของเขา อย่างเหนียวแน่น คนเกลียดวัดเลยไม่มีโอกาสพบกับความที่จิตมันเกลี้ยงหรือมันว่างหรือมันสงบหรือมันเย็นหรือมันเป็นอิสระ เขาจึงไม่มีโอกาสจะรู้จักจิตใจในทุกระดับได้ เพราะเขาหมกมุ่นจมปลักอยู่แต่ในระดับที่หนึ่ง ซึ่งเรียกว่าระดับกามาวจรภูมิ มีจิตใจอยู่ในระดับที่บูชากามารมณ์ ถ้าปราศจากกามารมณ์แล้วดูจะไม่มีความหมายสำหรับเขา แม้เขาจะมีทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองก็เพื่อกามารมณ์ ไม่ใช่เพื่อว่าไอ้ของ เล่นล้วนๆเป็นรูปธรรมล้วนๆอย่างที่เขาเล่นของเล่นนั่นก็ยังหายาก บางทีความจำเป็นบังคับอายุมาก อวัยวะเพื่อกามารมณ์ ไม่มีความสามารถแล้ว เขาก็จะไป สนใจกับเรื่องวัตถุที่ไม่ใช่กามารมณ์แล้วหลงไหลอยู่ อย่างนี้มันก็เรียกว่าจำเป็น มันไม่ใช่จิตใจอันแท้จริง เรื่องทางศาสนาแท้จริงนั่นเมื่อไม่ลุ่มหลงในกามารมณ์แล้วไปหาความสุขจากสมาธิ นู่นมันสูงขึ้นไปอย่างนี้ ถ้าสมาธินั่นอาศัยวัตถุเป็นอารมณ์ก็เรียกว่า รูปาวจรภูมิถ้าสมาธินั่นอาศัยสิ่งที่ไม่มีรูป เป็นอารมณ์ก็เรียกว่าอรูปาวจรภูมิ มันไกลไปมาก เดี๋ยวนี้เราเอากันเท่าที่เราจะรู้จักหรือเห็นกันอยู่ในโลกนี้เพราะมันก็มีอยู่อย่างนี้ คนเกลียดวัด ควรจะ ให้ความเป็นธรรม พิจารณาดูทั้งสี่ระดับ ก็คงจะพอใจ ระดับที่มันสูงขึ้นไป อย่าปักหลัก ฝังตัวเองแน่นอยู่ที่ตรงนี้ ระดับนี้ แต่ว่าถ้าว่าที่จริงแล้วธรรมชาติไม่ได้สร้างมนุษย์มาให้ปักหลักอยู่ที่กามารมณ์ ธรรมชาติได้สร้างมาหรือได้เปิดโอกาสให้คนขยับเลื่อนชั้นขึ้นไปเลื่อนชั้นขึ้นไป จนเหนือโลกทุกๆชั้นแล้วก็ไปอยู่ในระดับโลกุตตระได้ เช่นเดียวกับถ้าใครมันเกิดพอใจไอ้จิตที่มันว่าง ไม่เกี่ยวกับเรื่องยุ่งๆในโลกขึ้นมาแล้วมันก็จะไปสนใจในเรื่องโลกุตตระเป็นแน่นอน ธรรมะสำหรับคนเกลียดวัดคือบอกให้รู้ว่า จิตใจมีระดับอยู่สี่ระดับ พยายามเลื่อนระดับ ให้ไปถึงระดับที่ สูงที่สุด ที่จะกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ ควรจะได้รับ และ ไอ้ความเกลียดวัดมันก็จะหมดไปเอง ทีนี้ก็จะอยากจะพูดถึงคำว่า เกิดแก่เจ็บตาย คนเกลียดวัด เพราะว่าหลงอยู่ในโลก เขาไม่อยากจะได้ยินคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย เขารู้สึกว่าคำคำนี้เป็นคำแสลงหู ไม่ควรเอามาพูดให้ได้ยินได้ฟัง แต่ ข้อเท็จจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น คำว่าเกิดแก่เจ็บตาย มันเป็น ของที่มีอยู่จริง จริงยิ่งกว่าไอ้ตัวตน ไอ้ตัวตนไม่ได้มีอยู่จริงเป็นแต่เพียงความรู้สึก คนก็ยังไปยึดเอาเป็นตัวเป็นตนเป็นของจริงขึ้นมา ไอ้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันจริงที่สุด เราควรจะเข้าใจให้ดีที่สุด และเราก็ ควรจะ ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เพียงพอด้วย เรา ก็ไม่ชอบความเกิดแก่เจ็บตาย แต่แล้วเราก็ยังรู้สึกว่าความเกิดแก่เจ็บตายนี่ของเรา เพราะทุกคนมัน กลัว ความเกิดแก่เจ็บตาย ถ้ามันไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่มีแก่เรา เราจะไปกลัวมันทำไม เดี๋ยวนี้เรามันกลัว เพราะมันถือเอาเป็นของเราเต็มที่ เป็นความเกิดแก่เจ็บตายของเราอย่างเต็มที่ แล้วเราก็กลัว เรามันโง่เองมันบ้าเอง ไปรับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของเราแล้วก็กลัว แล้วก็กลัว ดูจะไม่มีอะไรโง่มากไปกว่านี้ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นของเรา ไปรับเอามาเป็นของเราเพื่อจะกลัวเพื่อจะเป็นทุกข์ เพื่อจะทนทรมานอยู่ด้วย ความกลัวต่อความเกิดแก่เจ็บตาย เรื่องนี้ก็สอนกันผิดๆคล้ายๆกับว่าไปตู่พระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าเรามีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาเราไม่ล่วงพ้นความเกิดแก่เจ็บตายไปได้ นี่ เป็นคำสอนที่ผิด เป็นความโง่เขลาไม่เข้า ถึงความจริงที่พระพุทธองค์ทรงสอน คือความเกิดแก่เจ็บตายจะไม่มีถ้าเราไม่ยึดถือเอามาเป็นของเรา ต่อเมื่อเราไปยึดถือไปรับเอามาเป็นของเรามันจึงจะเกิดความทุกข์และมีปัญหาขึ้น ถ้าเรามีความเฉลียวฉลาดไม่ยึดมั่นตัวตนไม่รับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของตนมันก็ไม่มี ความเกิดแก่เจ็บตาย เดี๋ยวนี้เรามันโง่ ตรงที่มีตัวเราเราทำให้เรามีตัวเรา แล้วก็ไปรับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของเรา จนตะโกนว่าเรามีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา มันเป็นคนบ้าหรือเป็นคนโง่ดูให้ดี ว่ามันสร้างตัวเราขึ้นมาสำหรับรับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของเรา ก็อย่าสร้างตัวเราขึ้นมา แล้วความเกิดแก่เจ็บตายมันจะเป็นของใคร เราก็จะล่วงพ้นความเกิดแก่เจ็บตายไปได้ตามหลักของพระพุทธศาสนา